สวัสดีครับผม คลิปนี้จะพาทุกท่านมาชมค้างถั่ว 3 แบบที่แสบคนละสไตล์ บอกได้เลยว่าหากทำค้างถั่วแบบนี้ คุณจะได้ค้างถั่วแบบน็อกดาวน์คือสามารถถอดเก็บได้ ประหยัดทนทาน ประหยัดทั้งเงินทุน ประหยัดทั้งแรงงาน บางสไตล์หรือบางแบบไม่ต้องลงทุนสักบาทเลย ที่สำคัญสามารถทำคนเดียวได้ด้วย ไม่ต้องพึ่งแรงงานนะครับ แบบที่1ครับเป็นแบบลดทุนลงมานิดนึง เพราะวัสดุหลักที่ใช้เนี่ยจะเป็นเสาไม้ แต่ที่เห็นเนี่ยผมใช้เสาไม้ไผ่ปักห่างกัน 2.5 ถึง 3 เมตร ราวบนก็ใช้ไม้ไผ่นะครับ ส่วนราวด้านล่าง จะถูกมัดด้วยเชือกเพียงเส้นเดียวตลอดแนว ระหว่างเสาจะถูกล็อกด้วยเชือกเพื่อกันหย่อน ราวสำหรับให้ถั่วเลื้อยขึ้นก็จะใช้เชือกโยงบนล่างเป็นรูปตัว V ตามจุดที่เราปลูกถั่วนะครับ แต่ละจุดไม่ต้องล็อกเพื่อเวลาเรารื้อเนี่ยมันจะได้สะดวกง่ายดายนั่นเอง ความสูงจากแนวเชือกบนล่างอยู่ที่ 160 ถึง 170 โดยประมาณนะครับ ก็ถือว่าสละสลวยสวยงามเลยทีเดียว ข้อดีของค้างถั่วแบบที่ 1 ก็คือ แข็งแรงเพราะมีคานไม้ไผ่ไว้รับน้ำหนักด้านบน ส่วนข้อเสียก็เปลืองไม้นิดนึงนะครับ นี่คือข้อเสีย ทีนี้เรามาดูแบบที่ 2 กัน ค้างถั่วแบบที่ 2 วัสดุหลักส่วนใหญ่จะเป็นเชือก เพียงแค่ปักเสาไม้ไผ่ห่างกัน 2.5 ถึง 3 เมตร ราวบนล่างถูกตึงด้วยเชือกเส้นเดียว ล็อกตามเสาเพื่อกันหย่อนนะครับ ส่วนราวที่จะให้ถั่วเลื้อยขึ้น จะใช้เชือกพาดโยงสลับกันเป็นรูปตัว V ตามจุดพาดสลับก็จะไม่ล็อกเพื่อเวลาเรารื้อเนี่ยมันจะได้สะดวกรวดเร็ว ข้อดีของค้างถั่วแบบนี้ก็คือประหยัดไม้นะครับ เพราะว่าวัสดุหลักส่วนใหญ่จะเป็นเชือก ข้อเสียก็คือเปลืองเชือกนั่นเอง ทีนี้มาดูแบบที่ 3 ครับ แบบที่ 3 เป็นค้างถั่วแบบประหยัดสุดสำหรับคนทำสวนไผ่โดยเฉพาะเลย เพราะค้างถั่วแบบนี้ใช้เพียงปลายไม้ไผ่ปักห่างกัน 1 เมตร คือที่สวนผมเนี่ยจะตัดเอาไม้ไผ่ไปใช้ แล้วก็ส่วนปลายเนี่ยก็จะวางไว้ให้ใบร่วง ประโยชน์ของส่วนปลายก็คือจะเอามาปักทำค้างถั่วแบบนี้นี่เอง ถ้าลำไผ่แก่อายุการใช้งานก็จะอยู่ราวๆ 2 ปีนะครับ ไผ่ที่เห็นคือไผ่ซางหม่น ข้อดีของค้างถั่วแบบนี้ก็คือประหยัดสำหรับคนปลูกไผ่นะ แต่ว่าข้อเสียก็คือมันอาจจะเหนื่อยหน่อย เพราะว่าแต่ละจุดเนี่ยต้องใช้ปลายไม้ไผ่มาแหลม แล้วก็ขุดหลุมปักลงไป หากเราทำค้างแบบนี้หน้าฝนมันก็พอปักลงดินได้ แต่ถ้าปลูกถั่วหน้าแล้งทำค้างแบบนี้ก็ต้องอดทนขุดหน่อยนะครับ ระยะห่างที่ปลูกไม่ต่ำกว่า 1 เมตร ที่ผมใช้นะ ถ้าปลูกถั่วสัก 100 จุด มันก็ต้องใช้ไม้ไผ่ประมาณ 50 ถึง 100 ลำเลยทีเดียว อันนี้ก็คือข้อเสียที่ต้องพิจารณาด้วยนะครับ คำถามครับ แต่ละแบบอายุความคงทนกี่ปี อันนี้บอกได้เลยว่ามันก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของไม้และเชือกที่เราใช้ด้วย ที่ผมใช้เนี่ยมันจะเป็นเชือกรัดฟางนะครับเขาขายกันม้วนละ 400 กว่าบาท สามารถเสิร์ชผ่านอินเทอร์เน็ตได้ ความยาวก็ 1,000 เมตร แต่ที่เห็นผมไม่ได้ซื้อนะ ผมไปขอเข้ามา แต่ที่แนะนำเลยก็คือให้ใช้เชือกแบบไนล่อนสำหรับทำค้างถั่วโดยเฉพาะ ผม search ดูราคาให้มันตกม้วนละ 149 บาท ความยาว 200 เมตร อันนี้ก็ต้องพิจารณาตัดสินใจเอาเองนะครับ ที่ผมนำมาเสนอให้ชมคือค้างถั่ว 3 รูปแบบสไตล์พอเพียงที่สามารถทำคนเดียวได้ ประหยัดต้นทุน และที่สำคัญเป็นค้างถั่วแบบน็อกดาวน์คือ สามารถถอดเก็บไว้ได้นะครับ ด้วยวัสดุเพียงไม่กี่ชิ้น ก็ลองพิจารณาดู ชอบแบบไหนก็เลือกได้ตามสไตล์คุณ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ